เมื่อเร็วๆนี้ รัฐบาลจีนประกาศใช้คำชี้แนะว่าด้วยการผลักดันการสร้างสรรค์สิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานในเมืองรูปแบบใหม่ ซึ่งร่วมกันจัดขึ้นโดยสำนักงานประจำคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนและสำนักงานประจำคณะรัฐมนตรีจีน โดยเสนอเป้าหมายหลัก 2 ข้อได้แก่ 1. จนถึงปี 2027 จีนจะก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานในเมืองรูปแบบใหม่ สนับสนุนการสร้างสรรค์เมืองที่มีความเหนียวแน่น สรุปประสบการณ์ที่สามารถเลียนแบบและต่อยอดได้ 2. จนถึงปี 2030 การก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานในเมืองรูปแบบใหม่จะมีผลสำเร็จ ผลักดันการสร้างสรรค์เมือง ยกระดับความปลอดภัย ประกันให้เมืองมีระเบียบ เป็นอัจฉริยะ และมีประสิทธิภาพสูง คำชี้แนะดังกล่าวเสนอว่าต้องปฏิบัติภาระหน้าที่สำคัญ 11 ด้าน รวมถึงการก่อสร้างและการยกระดับสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานของเมืองอัจฉริยะ ผลักดันการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐาน รถยนต์อินเทอร์เน็ต อัจฉริยะ ให้พัฒนาไปพร้อมกัน รวมถึงการสร้างสรรค์เขตชุมชนอัจฉริยะเป็นต้น